สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้ต้องพูดคุยกันหน่อยนะครับ หลังจากได้ดูคลิปทาง TikTok ทางหลายๆช่องทางครับ ก็อาจารย์จ๊ะครับธนพรนะฮะบอกว่านายใหญ่อยากเป็นฮุนเซนนะครับ ก็พูดง่ายๆเลยครับ ธนพรเองหมายถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั่นแหละนะฮะหลายคำพูดบอกว่าให้ไปบอกนายใหญ่หน่อยนี่เพราะว่าไม่ว่าจะไปออกรายการไหนก็แล้วแต่ครับ ธนพรจะพูดถึงนายใหญ่นายใหญ่นายใหญ่สั่งอย่างนั้นนายใหญ่สั่งอย่างนี้ครับ ธนพรเองก็ต้องรับผิดชอบปากตัวเองด้วยนะฮะว่าตัวเองนี่ครับไปกล่าวหานะครับคำว่านายใหญ่นี่ทุกคนรู้หมดแล้วครับว่าหมายถึงใครครับ อะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นสวสีน้ำเงินไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ครับ ทุกอย่างครับธนพรเนี่ยฮะบอกว่านายใหญ่สั่งนายใหญ่พูดนายใหญ่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ตกลงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโยนไปที่นายใหญ่หมดครับ นอนก็ผวา ตื่นก็ผวานะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหรอครับ การไปออกรายการต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เชื่อผมเถอะนะนายใหญ่เอาไม่เอาไว้ นายใหญ่เอาตาย นายใหญ่ไม่เอาแค่ติดคุกอย่างเดียวนั่นนะต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยครับ ปากระดับอาจารย์ครับ เป็นผู้วิเคราะห์ เป็นผู้เจาะลึกในเรื่องการเมืองนะฮะปากได้แค่นี้ครับ เป็นการใส่ร้ายป้ายสีครับ ยังไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงครับ พูดแต่ละคำนายใหญ่นายใหญ่นายใหญ่ครับ อย่างนี้เหรอครับ ผู้ที่บอกว่าผู้ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผู้ที่มีปัญญาระดับอาจารย์เขาเรียกไปออกรายการนั้นออกรายการนี้พูดได้แค่นี้นะฮะผมต้องบอกว่าระวังปากตัวเองด้วยครับ อย่าแสหาเรื่อง อย่าหาเรื่องคนนั้นคนนี้ครับ การวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไม่จำเป็นหรอกครับนะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนก็ได้ครับ อ้างอวดรู้ว่าตัวเองรู้เรื่องอย่างนั้นมารู้เรื่องอย่างนี้มาครับ ตั้งแต่ผมฟังมานี่ครับอาจารย์จ้าไม่เคยถูกเลยครับเป็นหมอเดา ไม่ได้เป็นหมอที่แม่นนะวิพากษ์วิจารณ์อะไรผิดบทครับ พอๆกันกับจตุพรนั่นแหละนะไม่มีความแม่นยำไม่มีหลักการในการวิพากษ์วิจารณ์เลยครับ อ้างว่าตัวเองรู้นายใหญ่ต้องฟังนะฮะฟังอะไรนะตัวเองพูดก็ผิดหมด เดาอะไรก็ผิด พูดอะไรออกมามันไม่จริงมันไม่ใช่ความจริงอะแล้วใครจะมาฟังมึง ต้องบอกว่าใครจะมาฟังมึง นี่คือเหตุผลที่ผมออกมาพูดวันนี้ครับ ว่าหยุดเถอะ อย่าเอาคำว่าอาจารย์มาเสียอยู่หน้าสื่อเลยครับ พี่น้องประชาชนเขาไม่เชื่อเขาไม่ฟังหรอก นะ คำว่านายใหญ่ที่ออกจากปากเนี่ยธนพรเนี่ยฮะ ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ต้องรับผิดชอบด้วย พูดออกมาตรงๆว่าเป็นใครครับ กล้าพูดนะกล้าพูดนายใหญ่ออกชื่อเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ พี่น้องเขารู้ครับ อย่าเป็นหน้าตัวเมียผมบอกเลยครับอย่าเป็นหน้าตัวเมีย นะ ไม่ได้ออกมาปกป้องนะครับ แต่เรื่องเนี่ยผมดูอยู่ตลอดเวลานะครับนายใหญ่เขาว่าอย่างนั้นนายใหญ่เขาจะ <coughs> มีเหตุผลจะจัดการอย่างนั้นอย่างนี้ครับ นี่คือธนพรพูดครับ และก็ไม่ค่อยรับผิดชอบคำพูดของตัวเองครับ เวลาพูดแล้วไม่ตรงกับตัวเองที่วิพากษ์วิจารณ์ไว้ครับก็ทำเป็นบ้าเป็นบอนะครับ เอาผ้าก๊อซมาพันหัวพันหน้านะครับซึ่งศักดิ์ศรีคำว่าอาจารย์ผู้วิเคราะห์เรื่องการเมืองนี่ครับเป็นสถาบันวิเคราะห์ทางการเมืองแค่นี้นะครับมันอับอายไปทั่วโลกครับไม่ใช่แต่อับอายแต่แค่เมืองไทยนะครับ อับอายไปทั่วโลก ผมจึงบอกว่าการจะทำอะไรครับ ออกมาเถอะครับอาจารย์ ถ้าจะเคลียร์พรรคประชาชนถ้าจะเคลียร์พรรคฝ่ายไหนก็ออกมาครับอย่าเอาสถาบันพวกนี้ครับ เอามาพิงหลังเลยครับ อย่าเอามาเกาะเลย มันเสียชื่อ นะ มันเสียชื่อจริงๆครับ ออกมาสู้กันนะอยากชอบพรรคไหนไปสมัครพรรคนั้นเลยครับให้พี่น้องประชาชนเขาเลือก ให้พี่น้องประชาชนเขา พิจารณา ว่าคนอย่างอาจารย์นี่พี่น้องประชาชนเขาจะเลือกหรือเปล่า นะครับ ผมเห็นแต่ออดปากดีครับ นี่มาธนพรปากดีอีกครับ ก็กล้าหน่อยครับรับผิดชอบปากตัวเองด้วยนะครับ ว่าการกระทำการพูดแต่กันจาแต่ละครั้งแต่ละคราเนี่ยครับ การบอกนายใหญ่ ฟังผม นายใหญ่ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ เขาไม่ฟังหรอกครับ เพราะอาจารย์เองก็ไม่มีสาระ คอยแขวะเขาคอยกระแนะกระแหนเขาครับ วิพากษ์วิจารณ์แต่ละครั้งแต่ละคราผิดหมด อาจารย์ต้องอยู่ประเภทที่บอกว่า ปากไม่อยู่สุข ปากหาเรื่อง แต่ไม่ยอมรับผิดชอบปากตัวเอง ต้องบอกงั้นนะ พูดผิด แล้วก็พูดอีก พูดผิดแล้วก็พูดอีก นั่นหมายความว่าไม่รับผิดชอบปากตัวเองไงผมถึงเรียกร้องว่า อาจารย์นะครับ จะทำอะไรนึกถึงคำว่าอาจารย์ด้วย อย่าเอามันเป็นว่า ปากพล่อยเป็นว่า อย่างนั้นไม่ได้ครับ อาจารย์ต้องมีหลักการครับอาจารย์ต้องมีหลักแนวความคิด ที่พอที่จะสอนให้คนที่เขาไม่รู้ แล้วมีความคิดความฉลาดมากขึ้นครับ ไม่ใช่อาจารย์มาตีโวหารครับ ว่านายใหญ่ คิดจะเป็นอย่างนั้นคิดจะเป็นอย่างนี้ครับ เขาฟ้องอาจารย์ได้นะ เขาฟ้องอาจารย์ได้นะ ผมบอกเลยฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ บอกว่านายใหญ่อย่าเป็นเหมือนฮุนเซน นั่นเป็นความคิดของอาจารย์ครับ ไม่ใช่ความคิดของเขา ฉะนั้นแล้วครับ ต้องรับผิดชอบปากตัวเองด้วย ต้องรับผิดชอบในการพูดทุกครั้งด้วยครับ มันถึงจะเป็นอาจารย์ได้ครับ อาจารย์ต้องสอนคนให้มีความรู้ ไม่ใช่ว่าสอนคนแล้วให้มันโง่ แบบอาจารย์นี่ไง มันจะเป็นอาจมอยู่ไม่กี่วันนี่แหละ ถ้ามีแนวความคิดแบบนี้ครับ ฝากไว้ในหลักความคิดนี้ครับ ว่า อาจารย์ที่ออกรายการต่างๆนี่ครับถ้าเอาความเป็นจริง นะฮะ เอาหลักวิชาการมาพูด แล้วก็รู้จริงนะมาวิพากษ์วิจารณ์ให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์นี่ครับ มันก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมครับ แต่ออกมาเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยทุกช่องทุก นะเวทีนี่ต้องเชิญกูครับตอนนี้กูเป็นคนดังแต่คนดังมันต้องมีเหตุมีผลด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าดังแบบว่าไฟลุกอย่างเดียวไม่ใช่ครับ ดังแล้ว สิ่งที่พูดออกไปสิ่งที่สอนคนเนี่ยครับมันต้องเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยครับ แต่แบบอาจารย์เนี่ยฮะ มันไม่มีประโยชน์ และมันก็ไม่ได้สร้างความรู้องค์ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ เขาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยอาจารย์ไม่รู้เหรอ เวลาออกตรงไหนครับ เวลาไปวิพากษ์วิจารณ์ตรงไหนเนี่ยครับ เขาไม่ได้บอกว่าโอ้ยเนี่ยอาจารย์คนนี้ครับให้ความรู้ นะรู้แจ้งเห็นจริงครับ ฟังอาจารย์แล้วมีความรู้มากขึ้นครับไม่มีเลยครับ มีแต่บอกว่ามาอีกแล้วคนนี้ มาอีกแล้วคนนี้ครับ พูดพร่ำไปเรื่อย ไม่รับผิดชอบคำพูดของตัวเองครับ นี่คือเสียงพี่น้องประชาชนเนี่ย ผมว่าแต่ก่อนเนี่ย มีกลุ่มหนึ่งครับ ที่พูดแล้วประชาชนด่าทั้งบ้านทั้งเมือง ก็มาเจอนี่แหละครับ มาเจอระดับอาจารย์นี่ครับ สถาบันวิเคราะห์การเมืองนี่ฮะ ต้องบอกสถาบันวิเคราะห์การเมืองนะครับ วิเคราะห์ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมา ตั้งแต่เลือกตั้งมาแต่ก็ไม่เคยถูกเลย นะ แต่อวดอ้างตัวเองสรรพคุณตัวเองครับเป็นยาพาราเลยนะครับ บอกว่ารักษาได้ทุกโรค รู้ทุกโรค นะฮะ แต่ปรากฏว่าไม่ถูกสักเรื่องครับ ต้องอายเขาบ้างนะอาจารย์นะ ต้องบอกว่าอายเขาบ้าง พูดอะไรผิดพูดอะไรไม่ตรงประเด็นแล้วครับ อายเขาบ้างครับ อายพวกเด็กๆ อายคนที่เขาฟังบ้างครับ อย่าหน้าด้านออกรายการทีวีอยู่ตลอดเวลาครับ ต้องมาพิจารณาตัวเองบอกคำวิพากษ์วิจารณ์ของตัวเองที่ออกต่อหน้าสื่อเนี่ยมันถูกบ้างไหมครับ มันวิเคราะห์วิจารณ์และพี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหมครับ ต้องดูด้วยครับ เอากระจกส่องเงาตัวเองด้วย แล้วการวิพากษ์วิจารณ์ครับ จะมีเหตุมีผลมากขึ้นครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับอาจารย์จ้าครับ รับผิดชอบปากตัวเองด้วย อย่าปากพร่อยครับ คำว่านายใหญ่อยากเป็นเช่นฮุนเซนนี่ครับ ผิดเต็มๆผมบอกเลยครับ ผิดเต็มๆอย่าให้เด็กมันถอนงอกครับ รู้จัก ต้องแก้ไขด้วยครับ อย่าคิดว่าอาจารย์พูดไม่ผิดอะไรเลยครับ พูดถูกทุกเรื่องครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ